นิยายไปสร้างฟาร์มอีกโลกกันเถอะตอนที่ 69 ตอน แผนการของพวกเขา มันรู้สึกประหลาดมาก ลอร่าไม่เคยคิดว่านักเวทนี้จะมีกลิ่นเช่นนี้ ทำให้เธอนั้นคิดถึงสิ่งต่างๆนานา กลิ่นที่มาจากร่างกายของเจ้าไห่นั้นเหมือนกับน้ำทะเล ซึ่งทำให้เธอนั้นรู้สึกดีขึ้น ลอร่านั้นยืนอยู่ชั่วครู่ ซึ่งขณะนั้นเองเจ้าไห่ก็หันมามองใบหน้าของเธอ คุณลอร่ามีอะไรอย่างนั้นเหรอครับ เมื่อลอร่าได้สติ หน้าของเธอก็แดงก่อนจะปล่อยเสื้อคลุมเจ้าไห่ ดิฉันขออภัยท่านนักเวท ฉันแค่ต้องการจะรู้ชื่อของท่านได้หรือไม่ ได้สิ ข้าชื่อเจ้าไห่ เจ้าไห่นั้นเลือกที่จะใช้ชื่อชีวิตของเขาบนโลก เพราะถ้าหากเขาใช้ชื่ออดัมบูดา เขาก็กลัวว่าจะถูกตามล่า ซึ่งเขาก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น ลอร่าจึงนำเหรียญตราทองออกจากอกของเธอ และถือมันไว้ในมือ ท่านเจ้าไห่ นี่เป็นเหรียญตราสำหรับแขกคนสำคัญสำหรับตระกูลมากกี้ของเรา ซึ่งสามารถแสดง เพื่อจะได้รับส่วนลด 20% ในการซื้อของจากตระกูลของเรา นอกจากนี้แล้วถ้าท่านต้องการจะขายสิ่งใดในเขตการปกครองตระกูลเพอร์เซลแล้ว ตราบใดที่ท่านมีสิ่งนี้อยู่ ตระกูลของเราพร้อมที่จะซื้อสินค้านั้นในราคาเต็ม ดิฉันนั้นรู้ดีว่าการตอบแทนนี้ นั้นไม่อาจจะเทียบได้กับความมีน้ำใจของท่าน แต่เพื่อให้ดิฉันนั้นรู้สึกสบายใจ ได้โปรดรับสิ่งนี้ไว้ด้วยเถอะค่ะ จากนั้นลอร่าก็โค้งคำนับ พร้อมกับยื่นเหรียญตาทองให้เจ้าไห่ ซึ่งเจ้าไห่เองก็ต้องการเหรียญตาทองนี้เช่นกัน เพราะมันจะทำให้เขาสะดวกสบายขึ้นในอนาคต เขานั้นเห็นว่าในตอนนี้ลอร่านั้นกำลังมีธุระบางอย่างที่สำคัญ ไม่เช่นนั้นแล้วเธอก็คงจะไม่รู้สึกกังวลที่จะไปป้อมปราการมอนเตเนโก แม้ว่ากองขบวนสินค้าของเธอจะได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่เธอก็ยังไม่กลับไปยังตระกูล แต่เลือกที่จะตั้งแคมป์ที่นี่และเดินทางต่อในวันรุ่งขึ้น เจ้าไห่นั้นไม่คิดว่าจะอยู่ที่นี่ เขาจึงเพียงแค่รับเหรียญตาทองและพูดว่า ข้าขอบคุณมากนะคุณลอร่า ข้าจะดูแลเหรียญตาทองนี้เป็นอย่างดี เมื่อเขามองไปที่เหรียญตาทองขนาดเท่าฝ่ามือนี้ มันถูกสร้างมาจากทองบริสุทธิ์ และรอยสลักของดอกบานหน้า และตรงกลางมีคำว่าตระกูลมาร์กี้ เมื่อเจ้าไห่นั้นรับเหรียญตาทองแล้ว ลอร่าก็ยืนตรงและถอนหายใจ เพราะลอร่านั้นกลัวว่าเจ้าไห่จะไม่รับเหรียญตาทองนี้ ลอร่านั้นไม่ได้ให้เหรียญตาทองนี้สำหรับการขอบคุณ แต่เป็นเพราะต้องการจะสร้างสายสัมพันธ์กับเจ้าไห่ เขานั้นเป็นถึงนักเวทมนต์ดำระดับสูง และมีอายุยังน้อย พร้อมกับกรีนซึ่งเป็นนักรบระดับสูงเช่นกัน ถ้าหากเธอนั้นสามารถมีสัมพันธ์กับเจ้าไห่ได้ มันก็จะเป็นการดี ในทวีปอาร์คนั้น ความแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะได้รับการยกย่อง ซึ่งถ้าหากลอร่าสามารถเป็นเพื่อนกับเจ้าไห่ ซึ่งเป็นนักเวทมนต์ดำระดับสูง มันก็จะส่งผลต่อตำแหน่งในตระกูลของเธอ ซึ่งเมื่อเธอนั้นเห็นว่าเจ้าไห่รับเหรียญตาทองแล้ว มันจึงทำให้เธอนั้นโล่งใจ ตราบใดที่เจ้าไห่ใช้เหรียญตาทองนี้ เธอก็สามารถที่จะเข้าหาเขาได้ และสร้างมิตรสัมพันธ์ได้อย่างใกล้ชิดขึ้น หลังจากที่มองเหรียญตาทองแล้ว เจ้าไห่ก็เก็บมันเข้าไปในแขนเสื้อ และส่งมันไปยังมิติโดยที่ไม่ให้ใครได้เห็น เมื่อเขานั้นเก็บเหรียญตาทองแล้ว เจ้าไห่ก็พูดขึ้นว่า คุณลอร่า ผมมั่นใจว่าคุณนั้นมีอีกหลายสิ่งที่ต้องทำ ซึ่งผมก็จะไม่รบกวนคุณแล้ว แต่ผมคิดว่าพวกเราคงจะมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งแน่นอน เจ้าไห่ก็หันหลังไป ซึ่งคราวนี้ลอร่าไม่ได้หยุดเขา แต่กลับพูดทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าท่านเจ้าไห่ต้องการจะพบกับดิฉัน แค่บอกชื่อของข้ากับร้านสาขาของตระกูลมาร์กี้ พวกเขาก็จะบอกว่าข้าอยู่ที่ไหนค่ะ เจ้าไห่นั้นไม่ได้หันหลังกลับไป เพียงแค่โบกมือเบาๆ ก่อนจะเข้าไปในป่าของเอเลี่ยน ซึ่งเมกและกรีนก็ตามเจ้าไห่เข้าไปก่อนที่เอเลี่ยนจะเดินทางออกไป ลอร่าเองก็กำลังมองอันเด็ดที่กำลังเดินจากไป เมื่อมันพ้นสายตาของเธอ ลอร่าก็ถอนหายใจออกมา จากนั้นเด็กสาวอายุ 15 ที่สวมชุดสาวใช้ก็มายืนข้างลอร่า พร้อมกับถือกล่องไม้ที่ใส่เนโครอปไว้ เมื่อเด็กสาวนั้นเดินเข้ามาข้างลอร่าและก็พูดขึ้นว่า นายหญิง เราจะตั้งแคมป์กันที่นี่จริงๆงั้นหรอคะ ลอร่ามองไปยังศพและโครงกระดูกในสนามรบ ในตาของเธอนั้นก็ประกายความเยือกเย็น แน่นอนสิ พวกเราจะพักกันที่นี่คืนนี้ พรุ่งนี้เช้าพวกเราจะเดินทางไปยังป้อมปราการมอนเตเนโกให้เร็วที่สุด ส่งบางคนไปดูลาดเลาที่ด้านหลังเนินเขาด้วยนะ นักรบก็ทำความเคารพก่อนจะวิ่งไปยังหลังเนินเขา ลอร่าจึงหันไปมองเด็กหญิงที่ใส่ชุดสาวใช้และพูดว่า เนีย เจ้ามีความรู้สึกกลัวใช่หรือไม่ หน้าของเนียนั้นซีดเผือกแต่เธอก็ส่ายหัว แต่ลอร่านั้นก็ยังคงเห็นความกระวนกระวายบนใบหน้าของเธอ ลอร่าจึงเอามือลูบหัวของเธอและพูดว่า ไม่ต้องกังวลไปเนีย เจ้าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ข้าจะไม่ปล่อยให้เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า แม้ว่าเนียนั้นจะเป็นสาวใช้ของลอร่า แต่ทั้งสองคนก็เติบโตมาด้วยกัน ด้วยเหตุนี้ลอร่าจึงรู้สึกว่าเนียนั้นเหมือนกับน้องสาวของเธอ ลอร่าจึงพยายามที่จะทำให้เธอนั้นสบายใจขึ้น อย่างไรก็ตาม ลอร่านั้นก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่านี่คือเวลาที่พวกเขาต้องกลัวบางอย่าง เพราะการเดิมพันในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้มีเพียงแค่ไม่กี่คนในตระกูลที่รู้เรื่องนี้ แต่กองทัพอมตะก็ดักรอโจมตีพวกเขา ซึ่งเห็นได้ชัดเจนเลยว่ากองทัพอมตะนั้นรู้ถึงแผนการนี้ กองทัพอมตะนั้นไม่ใช่พวกหมอดู พวกเขานั้นเพียงแค่ปล้นสะดมเท่านั้น ดังนั้นต้องมีใครบางคนบอกพวกเขาเกี่ยวกับแผนการนี้ ในตอนนี้เองลอร่านั้นก็ไม่แน่ใจว่าคนนั้นคือใคร แต่อย่างน้อยเธอก็พอจะตีกรอบไว้ได้ว่ามีใครบางคน ซึ่งลอร่านั้นเข้าใจว่าคนในตระกูลบางคนต้องการให้เธอนั้นตาย พ่อของเธอนั้นเป็นทายาทคนที่สองของตระกูล แต่ว่าเขานั้นไม่สนใจในเรื่องของธุรกิจ แต่ว่าเธอนั้นเป็นคนดูแลแทน ซึ่งทำให้ตำแหน่งพ่อของเธอที่เป็นทายาทลำดับที่สองนั้นมีเสถียรภาพมากขึ้น ซึ่งเป็นการกดดันทายาทคนอื่นๆ ในตระกูลใหญ่ๆนั้น อะไรคือสิ่งที่โหดร้ายที่สุดอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องสงสัยเลย ว่ามันคือการแข่งขันกันของคนในตระกูลนั้นโหดร้ายที่สุด แม้ว่าลอร่านั้นจะยังเป็นเด็ก แต่เธอนั้นก็เข้าใจความจริงนี้อย่างดีเลย ตั้งแต่ที่เธอนั้นเข้ามาดูแลธุรกิจในครอบครัว แต่เธอนั้นก็ไม่คิดว่าคนในตระกูลจะทำกันถึงขนาดนี้ ในตอนนี้เธอนั้นรู้แล้วว่าในอนาคตไม่ว่าจะอย่างไร เธอไม่สามารถที่จะพึ่งพาตระกูลได้อีกแล้ว ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ลอร่าถึงพยายามเอาชนะใจของเจ้าไห่ เพราะถ้าหากว่าเธอนั้นไม่สามารถที่จะพึ่งพาตระกูลของเธอได้ เธอยังมีการสนับสนุนจากเจ้าไห่ ซึ่งเป็นนักเวทที่แข็งแกร่ง ซึ่งทำให้เธอนั้นสามารถที่จะออกจากตระกูลโดยที่ไม่ต้องกลัวพวกเขา เจ้าไห่นั้นรู้ถึงความหมายที่ลอร่านั้นต้องการจะสื่อ เพราะเขานั้นไม่รู้ว่ากองทัพอมตะนั้นต้องการจะขโมยสิ่งใด แต่เขาก็จะรู้ในไม่ช้า หลังจากที่เจ้าไห่และทุกคนนั้นออกไปจากสนามรบ กรีนและพวกเขาก็ไปรวมตัวกันในตัวของเอเรียน เจ้าไห่จึงมอบเหรียญตาทองให้กับกรีน ปู่กรีน ดูแลเหรียญตาทองนี้สิ ด้วยสิ่งนี้ผลการของพวกเราน่าจะประสบความสำเร็จมากๆขึ้นใช่ไหม กรีนจึงมองไปที่เหรียญตาทอง ใช่แล้วครับ นายน้อย ด้วยเหรียญตาทองนี้กับความใจดีของลอร่า มันจะช่วยพวกเราได้อย่างมาก ในตระกูลมากี้ ลอร่านั้นเป็นทายาทลำดับที่สอง เธอนั้นเป็นคนดูแลธุรกิจของตระกูลในเขตการปกครองตระกูลเพอร์เซล ซึ่งเป็นประโยชน์กับพวกเราอย่างมาก เจ้าไห่ขมวดคิ้ว จะมีคนสงสัยพวกเราหรือเปล่าปู่กรีน กรีนส่ายหัวแล้วพูดว่า พวกเขาไม่น่าจะทันได้สังเกต ถ้านายน้อยรีบขายหัวไชเท้า และรีบกลับไปยังแดนทมิฬ และปล่อยให้กองทัพอมตะเข้าไปในบึงซากศพเพื่อสร้าง undead และปล่อย undead ที่เรามี เพราะถ้า undead จากบึงซากศพนั้นเดินไปรอบๆแดนทมิฬแล้ว ผมคิดว่าคงจะไม่มีใครกล้าเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ และทำให้พวกเรานั้นปลอดภัยมากขึ้น เจ้าไห่พยักหน้า จากนั้นเขาก็เรียกกองทัพ undead ทั้ง8คนออกมา โชคดีที่ห้องในตัวเอเรียนนั้นไม่เล็ก จึงทำให้มีพื้นที่มากพอที่จะจุคนได้ ทั้ง8คนนั้นสวมเสื้อคลุมคล้ายกับเจ้าไห่ แต่พวกเขานั้นไม่มีไม้เท้าเวทในมือ ซึ่งเมื่อทั้ง8ออกมาก็รีบทำความเคารพเจ้าไห่ และพูดพร้อมกันว่า นายท่าน เจ้าไห่พยักหน้าและกล่าวว่า ถอดหมวกออกสิ จากนั้นทั้ง8คนก็ถอดหมวกและปรากฏหัวกะโหลกทั้ง8หัวกะโหลกนั้นมีสีเขียวเข้มพร้อมกับดวงไฟสีแดงที่ตาของพวกเขา ซึ่งอาจจะทำให้คนที่พบเห็นนั้นรู้สึกประหลาดใจ ทำไมพวกเจ้าถึงโจมตีลอร่า เจ้าไห่ถาม พวกเขาทั้ง8นั้นไม่ได้สูญเสียสติปัญญาของตนไป หนึ่งในนั้นจึงตอบทันทีว่า นายท่าน พวกเราได้ข่าวมาจากคนในตระกูลมากกี้ว่าลอร่านั้นมีเนโครอปซึ่งใช้เสริมพลังของอันเด็ด ใครในตระกูลมากกี้เป็นคนบอกข่าวนี้กับพวกเจ้าอย่างนั้นหรอ จู่ๆกรีนก็ถามขึ้นมา นายน้อย นี่คุณสามารถพูดกับพวกเขาได้อย่างนั้นหรอครับ?